มาประมาณ สองนิ้วครับ เป็นว่าหางบ่วง จับจาก ตัวบ่วงมาหางประมาณ สองนิ้วครับ หลังจากนั้น ปล่อยครับปล่อยหัว มาจับมองหาง เอามาเพื่ออีก สองเซนนะครับ ใส่คีมตัด ตัดได้ครับ ตัดที่เขากำหนดไว้ หนีบให้ขาดนะครับคีม ซื้อตัวดีจังหน่อยอันนี้ผมใส่ชิ้นงานจนได้แล้วครับ นะครับ เมื่อหนีบขาดแล้วดึงออกมาครับ อันนี้เป็นตัว ตัวแรกตัวที่หนึ่งนะครับเป็นเส้นที่หนึ่ง แล้วเส้นที่สอง ก็ให้เฮ็ดคือกันนะครับ ให้เอาทาบเส้นแรก ลูดลงไปครับ แล้วก็ให้ตัด ให้ทาบกันสุดปุ๊บแล้วก็ให้ตัดเป็นเป็นเส้นที่สอง สวัสดีครับสวัสดี พ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะหรือ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะครับเนาะทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ เมื่อนี้ก็ เข้าช่วง ช่วงนี้ก็เข้าช่วงฤดูเกี่ยวข้าวนะครับเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวนะครับเนาะ แต่ว่าเมื่อนี้ล้อเล่นสไตล์อีสานก็ ไปรอทงรอทามาแล้วนะครับเนาะได้เห็นหนูครับพี่พาพี่พน้องเฮ็ด บ่วงหางหนูนะครับมันเฮ็ดลวดหางหนูนะครับเนาะ แล้วติดฟ้าไป ตัดไม้นะครับเนาะไปตัดไม้ไผ่มาเฮ็ดบ่วงลวดลวดหางหนูนะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปเลือกไม้แบบใดไป เฮ็ดแบบจังไดนะครับเนาะเราไปคุยกันในป่าไผ่กันเลยครับ ไม้นี่เขาก็เลือกเอาที่มันสวยๆแน่นะครับเนาะ อ่ะพร้อมเลื่อยครับเลื่อย เลื่อยก็มีดนะครับ เลือกเอาที่มันสวยๆแน่นะครับเพราะว่าเวลาเรา ถ้าเราไปนั่น มันจะได้เราง่ายนะครับเนาะแต่คันพวกไม้โกงไม้หยังแหน่มันสิเราเนี่ย โอ้พอดีครับนี่ครับพอดี อันก็เจ้าตัดกกไปแล้วเขาเจ้าบ่บ่บ่เอาไป นี่ครับอันนี้ก็น่าเสียได้ เฮ็ดได้คือกันครับ คันบ่วง แค่คันบ่วงหางหนูนะครับเพราะเขาบ่เอายาวนะครับเขาเอาอัน ป้องเครื่องนี่ก็ ก็ได้แล้วนะครับเนาะ นี่ก็ได้คือกันครับโอ้ยเฮ็ดต้องไปครับรุ่นนี้ สวยครับ งามครับงาม อันนี้ก็ได้คือกันนะครับนี่ ครับน่าจะได้เอาตัวนี้แหละครับไปเอาไปอ่าเล้ากันอยู่บ้านนะครับเนาะ นี่ครับนี่สีมันโกงนี่ตัวนี้ก็จะบ่เหมาะนะครับเนาะ อันตัวนั้นก็จะได้อยู่ตัวน้อย ข้อหนึ่ง ข้อสอง สองข้อไม้ไผ่ครับอีก ประมาณฝ่ามือหนึ่งนะครับตัวหนึ่งที่ ที่กำลังงามนะครับเนาะแต่ว่าผู้ใดมักสั่นก็เอาข้อเดียวก็ได้นะครับ อันนี้วิธีการเฮ็ด พืชเราไม่นี่ก็สิเราเป็นทุกคนอยู่ดอก เอามาผ่าเครื่องก่อนครับทีแรก เอามาเจียนออกก่อนครับ เจียนน่ะ ตามออกซะก่อน ระวังอ่ะ บาดมือพร้อมนะครับ ระวังอัน เส้นมันบาดมือ ใส่ถุงมือก็ได้ครับ การผ่านี่ ซึ่งมันเป็นขวานครับผ่ากลางก่อนครับ ผ่าอย่างนิดนึง เอาขวานนะครับนำมันลงผ่าอย่าง เอาผ้าผ้าอย่างนิดนึงครับ เนี่ยเอาไว้บาดมือครับนี่ ได้เครื่องสี่เนาะครับเนาะได้เครื่องสี่เอาไว้ เครื่องหนึ่งไว้ครับแต่งแต่งเหลี่ยมมันออกคือเก่าครับ ผ่ากลางคือเก่าครับ ระวังบาดมือครับนี่ เป็นอัน ขั้นกลางนะครับ แต่งซี่ครับบัดนี้เลือกเลยครับบัดนี้ เสียวซ้ำใด ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้วางไว้ก่อนครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆจนหมดตัวนี้แหละครับ กามันได้ไปเรื่อยๆครับ มันก็สิมี เศษมีหยังธรรมดาล่ะครับ อันนี้ผม นี่ผ้าแล้วได้ ได้หาอันครับนี่ ได้หาอัน ได้หาอันเขาก็เริ่มเหลา เหลาเลยนะครับ แยกเรียบรวบเรียบออกกันครับเนี่ย คันผู้ เราว่าเปลี่ยนนี่ก็สิ ระวังบาดมือขึ้นว่าเสียนมันครับนี่ คมเลยนะครับไม้ไผ่ ค่อยๆ เหลาไปเรื่อยๆหลังจากนั้นก็ให้ เอาไม้มาพันเอา <laughs> เอาผ้ามาพันมือก่อนครับพันนิ้วก่อน ถ้าคันมีดเข้าๆก็ต้องระวังมีด ระวังไม้ไผ่บาดมือนะครับเรา การเราครับเราไปเราไป นะครับ ไม่ต้องเฝ้าครับ แต่คือที่เราเป็น ทุกคนอยู่แล้วครับเราไม่ มักงามมักบ่งามมัก จังใดก็แต่งเอาเจ้าของนะครับ หรือสิลบตะเลียมมาซิก็ได้ครับ นี่ผมก็บ่ได้พันด้วยกันแล้วครับ เพราะว่าฝีมืออยู่ครับในการเราไม่ พันเบ็ดพันบ่วง ก็สิเอาขั้นประมาณนี้ครับเพราะว่าเขาน้อยหลาย เวลาหนูมันติด มันก็ติดกัดกัดได้หาง่าย หรือถ้าเราเอา เอาสัตว์ หนูตัวที่ใหญ่ๆติดนี่ประมาณบักเจ็ดแปดขีดขึ้นตัวใหญ่ๆส่ำอุ้งขาเนี่ยครับ มันก็สามารถที่จะพา บ่วงเข้าไปไกลได้ข้ามไปอีกคันนาหนึ่งได้เด้ แต่เอาสิมันก็สิมีโอกาสเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังได้เอายาวๆสิมีโอกาสเกี่ยวหญ้า เกี่ยวกอหญ้าเกี่ยว อุ้มไม้ไว้ได้นะครับมันก็จะบ่ตกไกลนะครับเนาะ หัวแมงซี่นะครับเขาจะจังแป้งเอา อ่ะนี่ก็พอได้นะครับ แหลมพร้อมครับแหลมพร้อม ครับเมื่อเขาเรา อ่าได้หลายแล้วนะครับไม่ใช่ ได้หลายแล้วนะครับเนาะ เนี่ยผมเราได้หลายแล้วครับเราได้หลายแล้ว เราก็ต้องเอาเศษ เศษมันเนี่ยครับเนี่ยเศษเท่าที่เขาเราออกนะครับเนี่ย เศษ พอรอแค่อย่างสิครับเนี่ย ที่เราหล่อสิเขาก็ไปจุดไฟเขาก็ไปล้นล้นตัวนี้ครับ ล้นไฟเอาขั้นบ่วงไปล้นไฟเพื่อสิ นึ่งอ่ะให้น้ำ ไม่ไม่ไผ่มันออกแล้วมันให้มันเหนียวให้มันทนแล้วก็บ่ให้อ่ะ พวกแมงกัดไม้นะครับไปกัดที่ยังก็มอดบ่ครับมอดกัดไม้นะครับไปกัด แล้วก็ที่ดำเลยทีเดียวอีกต่างหากเดี๋ยวผมจะพาไปล้นครับไปเลยครับ ครับหลังจากที่เขา ล้น ล้นคั้นนะครับของบ่วงของลวดหาหนูเสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะ มันก็เป็นลักษณะนี้ครับประมาณนี้เอาก็จะมาเตรียมการใส่ลวดนะครับเอาพื้นกับดักหนูลวดหาหนูก็มีหลายแบบนะครับแต่เมื่อนี้ อ่าสิพามาเอาแบบง่ายๆนะครับเนาะแล้วก็ได้ชัวร์นะครับเนาะแล้วก็สิมาบอก เทคนิค การใส่นะครับว่าใส่แบบใดเฮ็ดจังใดนะครับเนาะให้ได้หนู ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะ ประมาณนี้ครับอันนี้เอาประมาณนี้ นะครับเนาะเห็นนะครับเนาะ อุปกรณ์ที่เฮ็ดเมื่อนี้ก็จะมีนะลวดหลักๆเลยนะครับเป็นคันเป็นว่าคันนะครับเนาะบ้านเราเป็นว่าลวด หางหนูเป็นลวดสนานนี้ครับ นัมเบอร์สิบสามนะครับซื้อได้ตาม ตลาดตาม ร้านค้า นะครับอยู่แถวตลาดมีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเอาลวดหางหนูเนี่ยครับเพราะว่าเขาสิเป็นสำเร็จรูปเลยนะครับ เอามาแบบง่ายๆนะครับเนาะสิบ่ใส่ยาง บ่ใส่ เหล็ก ใส่แต่ลวดอย่างเดียวนะครับง่ายๆนะครับเนาะ อุปกรณ์นี้ลวด หางหนูโดยตรงนะครับบ่แม่นลวดปิ้งไก่เด้ มีคันนะครับที่เราเตรียมไว้แล้วเมื่อนั้นนะครับเนาะ มาเฮ็ดแล้วก็ คีมตัดเหล็กนะครับ มีตัวเนี่ยนะครับและตำเนี่ยคีม ตัดเหล็กตัดลวด นะครับได้ตะ ตะปู ตะปูสามนะครับเนาะ ก่อนอื่น นะครับวิธีการเฮ็ดอุปกรณ์ก็สิมีส่ำนี้นะครับ ก่อนอื่นเรามาขั้นหนึ่งนะครับวิธีเฮ็ดง่ายๆเลยลวด ลวดหนูนะครับ เอาแกะน้ำเบอร์มันออกเลยครับแกะ น้ำเบอร์ออกปึ๊บได้ลักษณะนี้อันนี้สิยาวอยู่ประมาณสิบเมตร ระวังมันระวังหยุ่งนะครับค่อยๆปลด เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ บ่ยากครับ เอานี่วางไว้ก่อนนะครับ เอามาเฮ็ด บ่วงสมมุติก่อนครับสมมุติเท่าก่อนนะใกล้ๆสมมุติ หัวหนูก็สิประมาณนี้ครับใหญ่สุดตามประสบการณ์นะครับเนาะ ประมาณนี้แล้วครับเพื่อ เพื่อปลายมาประมาณ เส้นหนึ่งนะครับ เพื่อปลายมาประมาณเส้นหนึ่ง จับนี่ไว้ครับเส้นแรกมันสิยากจักหน่อยครับเบิ่งดีๆเบิ่งให้ทัน มาประมาณ สองนิ้วครับ เป็นว่าหางบ่วง จับจาก ตัวบ่วงมาหางประมาณ สองนิ้วครับ หลังจากนั้น ปล่อยครับปล่อยหัว มาจับมองหาง เอามาเพื่ออีก สองเซนนะครับ ใส่คีมตัด ตัดเลยครับ ตัดที่เขากำหนดไว้ หนีบให้ขาดนะครับคีม ซื้อตัวที่ดีจังหน่อยอันนี้ผมใส่ชุดงานจนมาแล้วครับ นะครับ เมื่อหนีบขาดแล้วดึงออกมาครับ อันนี้เป็นตัว ตัวแรกตัวที่หนึ่งนะครับเป็นเส้นที่หนึ่ง แล้วเส้นที่สอง ก็ให้เฮ็ดคือกันนะครับ ให้เอาทาบเส้นแรก ลูดลงไปครับ แล้วก็ให้ตัด ให้ทาบกันสุดปุ๊บแล้วก็ให้ตัดเส้นที่เส้นที่สอง เอาเส้นแรกวางไว้ครับ ตัด คีมก็อาจสิพอดีจังหน่อยครับคีมเขียวลุยหมดแล้ว บ่ยากครับบ่ยาก เอาเส้นที่สองวางไว้ครับเส้นแรก มาทาบคือเก่าเขาเสียวจากหลังแล้วครับ เอาสิบหลังยี่สิบหลังก็ให้ทาบเอาเส้นแรกเป็นหลักเส้นที่หนึ่งเป็นหลักนะครับเนาะ เส้นที่สามที่สี่ที่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ฮอดยี่สิบพอจะฮอดเหมือนลวดนะครับ เป็นตัวอย่างมันเขาได้มาแล้วครับเส้นแรกเอามาไว้ ตะปูครับตะปูมีบทบาทตะปูตะปูสามตะปูเก้าตะปูไม่อะไรครับ มันจะเข้าตามล็อกที่เขาวางแผนไว้ เกี่ยวประมาณเส้นหนึ่ง ใส่ครีม จับนะครับ จับไว้ที่จับแน่นๆ ตะปูหมุนครับหมุน ไม่ต้องหมุนถึงแน่นมากครับ หมุนค่อยๆ ประมาณ หกเจ็ดรอบก็ได้ครับ ครับ ในลักษณะนี้ เขาลูดออกครับลูดออกปึ๊บ วางตะปูวางไว้ก่อนครับจะเป็นลวดลักษณะนี้นะครับ ลวดแบบนี้ เอา หาง ของบ่วงนะครับสอดเขาที่เขาพันเมื่อกี้นะครับปึ๊บ เฮ็ดมันจะเข้าตามแผนเขาเลยครับเข้าตามล็อกที่เขา วางแผนในเมื่อกี้นะครับ มันจะเป็นลวดขนาดนี้ นะครับ เสียลักษณะนี้ครับ คันนะครับมีบทบาท อันนี้ก็บักไว้จังน้อยครับ คันบักไว้จังน้อยนะครับเพื่อว่า ไม่ให้มันหลุด แล้วก็เอาทาบนะครับอาจจะพันเป็นทุกคนหรอกครับเอาพันเขาบ่วงว่าต้องไปสองรอบสามรอบนะครับ รอบเดียว เน้นๆครับรอบเดียวคีมเกี่ยว นะครับ แต่ล้มเนี่ยเขากับมุนเขาอีกเนี่ย อันนี้สำคัญนะครับคือ บักหกเจ็ดรอบเลยครับ นี่ครับ เอาประมาณนี้เพราะว่าครับมันจะเข้าตามล็อกเขาแล้วครับสองเซน สองนิ้วครับสองนิ้ว ตามล็อกอันนี้ก็จะประมาณเซนหนึ่งอันนี้ประมาณเซนหนึ่ง หัวหนูสิ บ่ใหญ่ประมาณนี้ครับหัวหนู หัวหนูสิใหญ่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ สูงสุดประมาณนี้ครับ แต่ว่ากัน ได้สนี่นี่สวยครับสวยอันนี้หลังแรกผ่านไปนะครับเนาะ เอาเฮ็ดไปเรื่อยๆครับเฮ็ดลักษณะเดียวกันนี้นะครับเนาะ เฮ็ดไปพร้อมๆกันนะครับเอาหลังหนึ่งครับกับวางไว้ก่อนนะครับเนาะ วางไว้ทางนี้ก่อน นะครับ ไปเบื้องหลังที่สองกันเลยครับไปเรื่อยๆครับ หลังที่สองกันครับ เอาเฮ็ดหัวไปเรื่อยๆครับ จะเลี้ยวขึ้น เอาพันหัวไปก่อนกันเลยครับ หัวจะพันได้ดีนะครับ งามๆเอาออกปึ๊บ วางไว้ครับ ที่สาม กันครับ เกี่ยวตะปูเราพันเฮ็ดหัวไปก่อนครับ ที่สามจับเลยนะครับ ปึ๊บ บ่ยากครับหลังหนึ่งประมาณนาทีหนึ่งก็เสร็จ เอาอะครับจะพันแน่นถ้าพันแน่นหนึ่งหลักกันพันตะปูแน่นมันเสียออกจากตะปูยากครับ นะครับก็พันไปเรื่อยๆนะครับเนาะ จะพันแน่นนะครับเอางามๆสำคัญคือวันหนึ่งปลายลวด นะครับปลายลวดย่าให้ถือนิ้วเจ้าของนะครับ แทงจิ๊กมีดบาดจิ๊กเลยนะครับนี่ ลวดปึ๊บนะว่าพันแน่นมันบอดครับนี่ พันแน่นครับปึ๊บนะ ที่จามที่สี่ที่หาไปเรื่อยๆเลยครับเฮ็ดน้องเฮ็ด กอดหัวเลยก่อนขึ้นว่ากอดหัวครับ กอดหัวไปก่อนนะครับวางไว้เลย กอดหัวไปก่อนนะครับ มันจะได้เลี้ยวนะครับ เมื่อนึงนี่ สี่สิบห้าสิบหลังได้สบายครับ
จักแล้ว
นี่ครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนเดี๋ยวไปเบิ่งก่อน
ตอบใจกันครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับเนาะเฮ็ดที่ยังหลังแรก นะครับก็ได้ตามกำหนดแล้วนะครับเนาะอยู่นี่ประมาณ หกหลังนะครับหกหลัง แต่ยกไปยังสี่มันก็ยุ่ง นะครับที่บอกเทคนิคการถือนะครับยุ่งหลายคนว่าบ่ยุ่งติยุ่งแน่นอนครับถือไปยังสี่ ถ้ากลับ ลงมาสี่ครับเอามือนะครับสอด ไล่ไปครับ สอดบ่วงใส่มือเขา ที่การเก็บบ่วงนะครับ ลักษณะนี้ครับ ถุงยางครับถุงยาง ถุงยางมีบทบาทแล้วครับมัน สอดเขาในบ่วงครับ มัดทบทบมวยไว้นะครับ ปึ๊บ จับคันขึ้นมาครับ ถุงยางมีบทบาทอีกแล้วครับ มัดไว้ นะครับ มัดจังไรให้เจ้าของแก้ง่าย นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะบอกวิธีการเอาไปใส่นะครับเขาใส่ ถุงผ้าไปเลยครับไม่ต้องยันยุ่งสบายครับ ได้สบาย คลิปหน้าพี่น้องนะครับกดติดตามใหม่นะครับเดี๋ยวเราเรียนสไตล์สารสิบอกวิธีใส่ใส่แบบใดเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีทริค ทริคนิดนึงครับที่การใส่เอาคร่าวๆนะครับเนาะ ลวดทั้งสี่ครับ ทั้งสี่ เฮ็ดบ่วงไว้ขนาดนี้ที่การใส่ ทริคเล็กน้อยๆนะครับ แต่ว่าทริคหลายต้องกดติดตามกดกระดิ่งกันนะครับเนาะ อันนี้วิธีการใส่นี่คือว่า เป็นพื้น เป็นดิน นะครับเสียบลงไป สูงประมาณนี้ครับ แล้วจูดินนี่สิ บ่ถือครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยบ่ถือ เพราะ ข้างหนูนี่บ่ได้จูดินครับมันจะห่างจากดินประมาณ สองนิ้ว ลักษณะนี้ครับ สิเฮ็ดบ่วง ใหญ่ส่ำใดก็สร้างส่ำนี้ก็สร้างครับ ต้องประมาณสองนิ้ว นะครับเนาะ บ่วงจากพื้นดินสูงประมาณสองนิ้วครับเฮ็ดบ่วงลักษณะ ประมาณส่ำขวดเครื่องดื่ม นะครับ นี่ครับประมาณนี้ อ่ะ อันนี้ทริค นี่เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการใส่ดาวเทคนิคไลน์คลิปหน้าครับอ่ะ อันนี้ก็ฝากไว้ก่อนนะครับเนาะสำหรับคลิปลวดบ่วงหางหนูนะครับบ่วงหรือลวดหางหนู